สวัสดีเพื่อนๆนะครับทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันในคลิปอัปเดตข่าวสารเกมกันอีกแล้วนะครับผมอัปเดตข่าวสารเกมก่อนใครรีวิวเกมต่างๆเกมใหม่ๆนะครับก็ต้องช่องนี้เท่านั้นนะครับผมช่องดิ้งดองนะฮะ สำหรับเกมที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเกมที่เป็นขวัญใจมหาชนเลยก็ว่าได้นะครับผมนั่นก็คือเกม Durango Wild Lands นะครับ ซึ่งนะครับผมเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มีคน ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเป็นอย่างมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะฮะหลายๆคนก็รอเล่นเกมนี้อยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับว่าตัวเกมเนี่ยเข้าไปถึงไหนแล้วนะครับ รายละเอียดของตัวเกมนะครับผม Durango Wild Lands เนี่ยจะเป็นเกมมือถือแนว Survival นะครับที่ผสมผสานกับแนว MMORPG แบบ Open World นะครับ โดยตัวเกมเนี่ยจะเน้นไปในทางการบุกรุกดินแดนนะครับการเอาชีวิตรอดอย่างอิสระนะครับผมถือว่าเป็นเกมที่สุดยอดมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการออกสำรวจไปในสถานที่ต่างๆนะครับผมการเรียนรู้การสร้างอาวุธนะครับแล้วก็ชุดเกราะนะครับอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะฮะ นอกจากนี้แล้วนะครับผมตัวเกมเนี่ยยังสามารถที่จะ สร้างหมู่บ้านนะครับผมสร้างอาณาจักรของตัวเองนะครับไปพร้อมกับเพื่อนๆได้นะฮะ มีระบบแคลนนะครับผมแล้วก็ระบบการต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับแคนคู่ต่อสู้นะฮะ ในตัวเกมเนี่ยมีไดโนเสาร์มากมายเลยนะครับผมยุคดึกดำบรรพ์นะฮะเรียกได้ว่ามีเกือบทุกสายพันธุ์เลยก็ว่าได้นะครับเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่มีระบบครบครันจริงๆนะครับสำหรับเกม เอาชีวิตรอดนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเกมที่น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับผมก็รอนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ซึ่งสำหรับข่าวล่าสุดของเกมนี้แล้วนะครับผมตอนนี้เกมนี้นะครับผมสามารถที่จะโหลดเวอร์ชัน global มาเล่นกันได้แล้วนะครับผมที่ ประเทศแคนาดานะครับฟิลิปปินส์แล้วก็ออสเตรเลียนะฮะ ใครอยากโหลดมาเล่นก็สามารถที่จะโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ตัวเกมรู้สึกว่าจะยังไม่เปิดเซิร์ฟนะฮะเพิ่งเปิดให้ดาวน์โหลดวันนี้เองนะครับ ส่วนตัวเกมเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าจะยังใช้ VPN เล่นอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแต่เปลี่ยนจากเกาหลีนะครับเป็นพวกประเทศที่ผมเอ่ยไปเมื่อกี้นะฮะ ประเทศแคนาดาฟิลิปปินส์แล้วก็ออสเตรเลียนะฮะ ซึ่งตัวเกมก็ตอนนี้เวอร์ชัน global ก็เปิดแค่3ประเทศนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมเมื่อผมเนี่ยหาวิธีเข้าเกมตัวนี้ได้แล้วนะครับรู้สึกว่าตอนนี้เกมยังปิดเซิร์ฟอยู่นะฮะยังเข้าเล่นไม่ได้นะครับ เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับผมว่าประเทศไทยเนี่ยจะเปิดให้เล่นตอนไหนนะครับผม สำหรับประเทศไทยเนี่ยจะเปิดพร้อมกันนะครับผมกับอีกหลายๆประเทศทั่วโลกเลยนะครับผมในช่วงต้นเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับผมเพื่อนๆเนี่ยได้เล่นเกม Durango ก่อนสงกรานต์กันแน่นอนนะครับ ข่าวที่ผมได้มาเนี่ยนะครับผมได้มาจากแอป แท็บนะครับผมส่วนจะเปิดตอนไหนนะครับผมก็ต้องรอดูเพจนะครับ Nexon Thailand เขาประกาศอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคนะครับการอัปเดตข่าวสารเกมนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อตัวเกมเนี่ยเปิดให้โหลดหรือว่ามีอัปเดตข่าวใหม่ๆอีกทีแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับหากเพื่อนๆดูแล้วนะครับ ชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ